ก็ผมขอกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยครับสวัสดีมาอยู่กับผมตู่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นเซิร์ฟต้นเกมกันนะตอนนี้เนี่ยพวกผมก็เพิ่งลงกันมันครับเพิ่งลงกันช่วงสามทุ่มนะครับผมบอกเลยวันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยรวยกันเติบโตแน่นอนครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยครับไปไปลุยกันนะครับเผื่อมีคอมเมนต์คนหนึ่งน้องนึงมาคอมเมนต์ตอบว่าพี่หน้าจอดำต้องทำไงครับต้องลบเกมโหลดใหม่นะครับมีวิธีทางเดียวแล้วก็ปิดเครื่องนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เกมมันอัพมาเออมาช่วงนี้ตอนนี้ครับก็คือทุกคนต้องอดทนเล่นนะครับเพราะว่ามันมีบั๊กเยอะมากๆโคตรเลยบั๊กบั๊กแบบว่ายิงคนขี่คามาไม่ตายแล้วก็แบบว่าเวลาคนขี่ม้ามาหาใช่ปะเราเห็นคนอยู่ข้างหน้าแต่ที่จริงนะคนมันโดดตรงม้าข้างหลังเราครับทุกคนมันเป็นบั๊กอ่ะมันก็ลงบั๊กลงดินมั่งครับมาเดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันนะครับใครเจอบั๊กอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เจอคนครับข้างหน้าแล้วบอกเลยคนที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันเป็นคู่อริของผมเองนะครับก็คือไอ้พวกต่างชาติเอง
ยิงมานี่วิ่งมานี่ถ้ามันเห็นแล้ววิ่งมานี่
รู้ไหมทำไมบอกว่าผมเป็นคู่อริมันนะครับจากเกมที่แรกๆนะครับตอนแรกอ่ะผมไปก่อนอ่ะผมพี่ตะบีอ่ะยิงมันบ่อยใช่ไหมครับแล้วแบบว่า
มันไล่ไหม
ผมก็ว่าเออมันสงสารว่ะมันก็เลยเอาผมเข้าแคนด้วยผมเขาไปอยู่แคนมันใช่ไหมแล้วบอกเลยว่าไม่มีใครอยู่แคนมันได้ครับ
แล้วมาโดดโดดข้างๆเนี่ยโดดตรงพุ่มโดดตรงพุ่มชั้นเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบแคนมันหิวของกันมากครับเราไม่พวกในทีมเนี่ยไม่สามารถเก็บของได้นะแต่ตอนนี้ผมรอดมาก่อนนี่ผมเปิดเล่นกันมาเลยดีกว่า
โดดเลยโดดเลย
นี่เพราะตอนนี้นะเราไม่สามารถยิงยิงม้าตกได้ครับทุกคนเห็นปะทุกคนดูแปลกเวลาขี่ม้า
หาหาที่กันบังหาที่กันบังไว้ ตั้งโล่ไว้
ก็คือมันจะสโลว์อะไรเห็นไหมไปไปม้ามันจะดีบได้ทุกคนปะเห็นไหมมันเป็นบั๊กอะไรเห็นปะเห็นปะทุกคน เนี่ยเราไม่สามารถยิงคนตกม้าได้นอกจากเรามันลงนี่เราก็ตายครับสองตัวเก็บไปคนหนึ่งตัวแล้วก็ล่วงอีกครับ จุบมาทำไมน
เฮ้ยมันชุบเร็วว่ะมันชุบเร็วว่ะซ้ำดิ
ี่ โอ้โห ระบบมิตาบีเนี่ยได้ของเยอะด้วยครับโอ้โหเติบโตครับเนี่ยแล้วจากแรกๆนะครับที่ผมก็อย่างที่บอกนะครับผมอยู่แคมป์มันแล้วมันหิวของจัดเลยสมมุติว่าถ้าคุณยิงมันยิงคนตายป่ะคุณข้ามเก็บของในคานนะถ้าถ้าคุณเก็บของปุ๊บ
นี่ เฮ้ยพี่เก็บไม่หมดโดด เดี๋ยวพี่เก็บไม่หมดหนีเลยเติมมันเก็บเลยมันเก็บเลยหนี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 
แล้วต่างชาติเนี่ย มันก็จะลองครับว่าคุณเก็บของทำไมเก็บไปคนเดียวเหรอประมาณนี้
ไม่ไม่เดี๋ยวมันมาเติมเดี๋ยวมันมาเติม
มันห่วงมันห่วงของครับพวกนี้ต่างชาติครับแล้วจากนั้นมันก็ได้เตะผมจากตี้มันก็ฆ่าผมมาผมหมดไส้มันนะผมก็เลยออกจากแคนมันนะผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะล่ามันทุกเซิร์ฟเลยแล้วแคนมันมีพวกไก่ๆนะครับตำนานแต่ไก่ครับผมจะเอามันแน่ครับ
เก็บหมดปะ เอาหนีเลยหนีเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหนีหนีหนี
มันอยู่เซิร์ฟไหนผมจะเอามันเซิร์ฟที่นั่นเลยครับคนดูโอ้โหตอนนี้ของผมเยอะมากครับผมกับพี่ตาบีนะครับผมกับพี่ตาบีเพิ่งลงใครมาไม่รู้แต่เราหนีก่อนครับจังหวะนี้
เฮีย รู้แล้วเฮีย บอกแล้วแผนนี้ใช้ได้ผล เฮ้ยมันมามามา ป่าป่าหนีก่อนหนีก่อนมาอย่างเร็ว
ไปแล้วจ้ากลับบ้านนะครับตอนนี้รวยจัดเลย แล้วก็ดูของในกล่องผมตอนนี้เลยครับทุกคนตอนนี้ของพวกผมก็เติบโตมากครับนี่ปืนอย่างเยอะนะครับส่วนพวกปืนกลเบากับฟาร์มาอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นเป็นพี่ตาบีครับพี่ตาบีก็ไปหามานะครับพี่ตาบียิงมาครับ เนี่ยแต่พี่ตาบีลงก่อนผมครับชั่วโมงหนึ่งครับผมก็ลงตามมาอีกชั่วโมงหนึ่งลงช่วงประมาณเอ่อช่วงสามนะครับพี่ตาบีมาช่วงสองทุ่มครับแกลงมาแกก็ บ้านของบ้านเหล็กนะครับไม่รู้ว่าแกลงนานได้ยังหรือว่าไงเนี่ย <laughs> แกอาจจะรอผมด้วยนะครับเพราะว่าม้าพวกผมเนี่ยยังไม่ใช่ม้าเร็วเป็นม้าช้าครับแล้วก็ต้องรอสี่ทุ่มครับว่าจะส่งม้าเร็วครับแต่ว่าพี่ตาบีอาจจะส่งม้าเร็วก่อนผมครับเพราะว่าแกส่งผ่านคูปองนะนะแต่ผมเนี่ยจนครับไม่มีคูปองครับเลยก็ต้องได้ขี่ม้าช้าครับช้าไม่เหมือนเต่าแล้วดูดิ <laughs> แล้วก็เติบโตไปผมเขาเคลียร์ของก่อนแล้วก็ไปลุยกันครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เจอบ้านแล้วครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่นบ้านมันดีกว่านี่บ้านมันนี่
มีระเบิดปะ
นี่โผล่หัวมาดี หัวมาจากไหนเฮ้ยมีตัวมามาข้างๆเพื่อนมันครับแน่นอนไอ้นี่นี่เราก็ล่วงไปครับหัวคมๆนี่ผมบอกเลยว่าไอ้นี่ครับผู้หลีผมเองครับบ้านมันมันจะชอบสร้างแถวๆเออ
เออ เล่นจริงด้วย
กลางๆครับ โอ้โหตะบีโดนยิงว่ะอยู่ไหนนะ
แล้ว
เอามาพี่ตะบีนะครับ
ของเลย
พี่ตะบีเก็บของไป
โอเค
นี่หัวคมๆครับแล้วก็ล่วงไปนะโอเคครับเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอพวกผมหาพรคงพรแค่นะครับไม่ใช่ดิหาที่แคะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาแคะบ้านมันกันแต่ต้นเกมนะครับดูพวกผมจะใช้เวลาแค่เออกี่ชั่วโมงอ่ะขอเวลาสี่ชั่วโมงครับเวลาการหาไม้แคะนะครับ
กลับไปดูระเบิดที่บ้านครับปะ
ครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับหรือว่าเราจะได้ไม้แคะหรือเปล่าวันนี้
ตูดมาสร้างรอยแผลมันแตกระเบิดในบ้านมัน
ว่าผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันไปที่ไหนผมตามที่นั่นครับผมเอาบ้านให้มันแตกครับ <laughs> เจ็บ <laughs> ตอนนี้พวกผมเนี่ยก็ได้กลับมาบ้านนะครับมาเก็บมาเก็บของนะครับแล้วก็มีตัวม้าเห็นไหมทุกคนเห็นไหมม้ามันบั๊กเห็นปะอืมก็รวมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นที่ผมเห็นปะม้าน่ะมันมันก็คือแบบว่าเกมมันช้ามันอยู่ที่ม้าครับรู้ม้าเป็นไรเหมือนม้ามันช้าอัปเดตครั้งนี้เนี่ย
สร้างบาดแผลได้ไหมจะได้ตูดมา
ม้าแต่ตามจริงอ่ะเวลาเราเล่นม้าม้าเราวิ่งประมาณเจ็ดสิบใช่ปะม้าเร็วใช่ปะแต่ว่าเราเห็นจริงๆอ่ะมันมันมันช้านะ นะครับแต่เอาไปมามันโดดมาข้างหลังอะไรไหมเหมือนที่ผมโดนอย่างนี้เลยไหม ข้างหลังเนี่ยเราผมรอมันชุบนะครับ มันชุบไหม นี่ชุบดิชุบดิลูกพี่ลูกพี่ชุบหน่อยลูกพี่เดี๋ยวเรามันชุบกันลูกพี่ นี่มันก็ไม่น่าจะชุบครับมันก็เลยกดตายไปแล้วนะครับไอ้นี่เนี่ยนี่ไปมันไปครับเราเก็บของเหมือนกันฮะ
ขำขำขำไปขำไป
โอเคเราก็ได้ฟาร์มาแล้วโซนแล้วก็เซกระดูกมานะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ลงตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดเลยครับตอนเที่ยงเนี่ย
ขำไป
นี่สุดท้ายบ้านเราก็เติบโตแล้วครับแล้วผมก็จีจี้มันเลยนี่ <laughs> นี่ไปเดี๋ยวเราเก็บของแล้วไปหาลุยต่อครับตอนนี้ ทุกคนครับถ้าผมจะบอกเลยทุกคนครับไอ้คู่ดีผมเนี่ยมันอยู่ด้านล่างครับมันมันเปิดห้องครับ นะครับตอนนี้พวกผมเนี่ยพี่ตะบีทำท่านี่มันอยู่ข้างล่างผมเลยผมให้พี่ตะบีเนี่ยไปยิงไก่นั่นครับเพราะมีพวกเต่าแปลกมาผมจะดักมันเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันจะต้องขึ้นมาแน่นอนครับเหมือนมันเออไอ้นี่เนี่ย
ขึ้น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 
เออใช่ไหมไม่รู้เหรอสุดหล่อตรงนี้นี่ นี่จำชื่อไว้คนผมจะเอาชื่อมันเนี่ยขึ้นหน้าปกเลยอืมนี่นี่เต้นเลยนี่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 ครับพวกผม
ย่อใส่มัน ย่อใส่มันย่อใส่มัน
<laughs> นี่นี่บอกเลยมันอยู่ที่ไหนผมตามที่นั่นครับบอกเลย นี่นี่นี่ถ้าแคมลงผมก็จะลงตบมันนะบอกเลยไอ้ตัวนี้ <laughs> นี่โอเคเดี๋ยวก็ดูของกันโอ้โหแล้วก็ได้ฟาร์มม้าของก็ได้ไม้แคด้วยครับ สวยตอนนี้ในภารกิจของเรานะครับก็ได้ไม้แคแล้วครับเรียบร้อยต่อไปเราก็ต้องตามหาพวกแร่ฟ้านะครับ
ขำขำไปขำไปขำไป
ทุกคนแล้วก็ชิปหายนะครับ อือหือผมไปเจอ clan พวก พี บี นะครับไม่ clan คนไทย
พี่
ถามว่าทำไมผมไม่สู้งานกับมันนะครับผมไม่กล้าครับผมบอกเลยรอบนี้ patch นี้อัปเดตมาผมไม่กล้าเล่นจริงครับเพราะว่าผมโดนหลายรอบมากเลยครับปกติเวลาผมจะเจอแบบนี้ใช่ไหมผมก็จะลงม้าแล้วก็จะยิงมันตกม้าใช่ไหมตอนนี้ผมไม่สามารถยิงมันตกม้าในคนม้ามันบั๊กทุกคนเนี่ยถ้าคุณเห็นอย่างนี้เราคุณจะแบบว่าเฮ้ยพี่มันบั๊กตรงไหนวะไม่ไม่บั๊กแต่ถ้าผมลงเนี่ย
มีปืนอยู่พี่ว่าปืนมีอยู่ มีปืนให้พี่เปล่า
สังเกตเลยจากจากตอนนี้นี่เห็นไหมผมลงปุ๊บม้าพาไปข้างหลังผมเห็นไหมคนลงไปข้างหลังผมแล้ว
มีปืนให้พี่หรือเปล่า
นะครับก็อย่างที่ว่านะครับผมไม่กล้านะครับแล้วก็
มันใช้ปืนอะไรอ่ะ
หาจังหวะเล่นครับถ้าเรามากันสองคนอย่างเงี้ยเห็นไหมดูนะดูนะนะนะเห็นไหมแป๊บเดียววาร์ปไปตรงนี้เห็นไหม นี่ แล้วก็ล่วงหนึ่งครับ
มันใช้ปืนอะไรอ่ะตีสองสวย
แล้วเข้าบ้านครับ ผมกลัวบ้าบักไง มาลงสอง นี่ตัวที่สามกำลังมาครับ มาเอาเปล่าเปิดประตูตัวที่สามมา อู้อุ้ยแตกสาม สวยสวยโอเคหวานเจี๊ยบนี่
สวย
เหมือนจะมีตัวมาอีกตัวหนึ่งหายใครมาวะ เกือบตายแต่มันเก็บของไป ไปดิออกเลยแกไม่รอดแน่นี่แตกสี่ครับ สวยสวย
โอ้โหได้ช็อตเลยใช่ไหมน่ะ
หมดตี้นี่ครับแล้วผมก็ได้ช็อตไฮไลท์ลงที่ต่อแล้วช็อตนี้เลยครับทุกคนปั่นเจี๊ยบเลยเนี่ย
ได้ช็อตเลยเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราดูของกันนะครับผมปั๊มยาก่อนนะเพื่อการปลอดภัยเลยครับ
ได้ช็อต
นี่นะพี่ตาบีเราเนี่ยตอนนี้พี่ตาบีเราก็ฟาร์มเวลห้านะครับแกจะเอาล่อนนะ
จีจีไปดิจีจีไปอีก
นี่แล้วผมก็ต้องขอ จีจี
มันแค้นแค้น
หน่อยนะนี่ ทำให้มันแค้นนะครับ นี่ จี จี สามหนึ่งนะครับนี่ <laughs> นี่เดี๋ยวผมเช็คชื่อครับก่อนที่เราไปเก็บของเราก็ต้องเช็คชื่อครับโอเคมีชื่อตัวหนึ่งตัวนี้มันเป็นตัวนอนครับเราไม่ต้องแปลกใจ
สี่สามหนึ่ง
นะครับโอเคแล้วก็ได้ลูกซองมันมา แล้วก็ของทั่วไปเราก็ป้อมลูกซองครับโอ้โหแล้วต้องการพอดีนะครับเราป้อมไว้บ้าน
อย่ายัดมั่วนะ เกียดเรียง
เราก็กางเกงเหล็กครับต้องบอกเลยว่าแพทนี้เนี่ย ของพวกอะไรอย่างเงี้ยของที่ว่ายากๆแบบตั้งแต่ต้นเกมแบบเซตอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันหาง่ายขึ้นนะตั้งแต่อัปเดตใหม่เปิดก็ได้แล้วหรือว่าผมคิดไปเองหรือว่าแล้วแต่ดวงหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับ
สามหนึ่ง
<laughs> โอเคแล้วก็เซตเหล็กมันมานะของก็น่าจะมีแค่นี้นะครับส่วนไอ้ตัวตะกี้มันน่าจะมาตัว คนเบานะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของกันนะครับเก็บของแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยต่อนะ ตอนนี้ผมก็เลยมาอยู่แถวถ้ำล่างนะครับแล้วพี่ตะบีก็โดนแคนบีบีไล่ครับ สองตัวนะครับตอนนี้ผมก็มาช่วยพี่แกนะครับ มาเห็นก็โดดลงมาเล่นมาเลยกว่านี่แล้วก็ล่วงหนึ่งครับตัวหนึ่งก็ล่วงสองครับ สวยสวยโอเค แล้วก็ได้ของมันมาเยอะเลยครับนี่หวานเจี๊ยบ ปั๊มยาก่อน นี่แล้วผมก็เกือบตายด้วยนี่ โอเคของผมเต็มตัวแล้วแล้วพี่ตาบีเรามาเก็บของเอานะตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราหนีกันดีกว่าครับทุกคนมีอยู่แล้ว ทิ้งของที่มันจำเป็นนะครับ เตียงนอนพี่ตาบีได้เก็บหมดแล้วแหละ แล้วตอนนี้ผมเลยกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ดูของผมตอนนี้นะครับโอ้โหปืนคงเต็มเลยครับดูดิไม้แคะก็มีนะครับขาดแต่แร่ฟ้าอย่างเดียวครับไปเดี๋ยวบอกเลยคลิปนี้ได้แค่บ้านแน่นอนครับ แล้วเซ็ตผมเนี่ยโอ้โหกระดูกเหล็กเต็มตัวหมดเลยเนี่ยโอ้โหอย่างเติบโตครับเนี่ยหวานจับไปเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ออกไปลุยกันต่อนะนะ แล้วทุกคนก็ดูดิตอนนี้เหมือนจะมีคนมายิงรถถังนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวไอ้ตัว ยู เอ แน่นอนเลยครับ
มันจะหาไม่หมด
นี่ครับ ยู เอ ผมเจอม้ามันครับแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวพี่ตะวียิงม้ามันเลยก่อนเดี๋ยวหามันก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย
กลัวคนไม่เห็นน่ะ
มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาเสียงตีนครับว่ามันต้องอยู่แถวนี้นะครับเราหามันก่อนอยู่ตรงไหนโอ้เสียงตีนครับ จะบอกว่าเอ้ยยิงไหนวะ อยู่ข้างบนปะผมหามันก่อนครับวิ่งอ้อมหาก่อนอยู่ไหนวะเฮ้ยข้างบนจริงด้วย
ไหนอ่ะ
นี่ไงเจอตัวละข้างบนจริงด้วยครับ นี่เราก็ล่วงไปครับบอกเลยจังหวะนี้เรารอครับรถรอรถถังเนี่ยแห้งก่อนครับเราไปเก็บกัน
โอ้สวย มันขึ้น
โอเคครับตอนนี้รถถังเราก็ดับแล้วนะ
มันขึ้นมามาแล้วตูด
เหมือนมันรู้ว่ารถถังจะดับครับมันก็เลยรีบลงมาครับมันจับเวลาด้วยเนี่ยนี่ยิงไอ้รถถังดับแล้วมาดูกันว่าจะได้เตาเทเทหรือเปล่าอยู่ไหน เฮ้ยพี่ตะบี้ยิงมันสวยพี่นี่ ซ้ำมันเลย
มันใส่ safe แล้วมั้ง
นี่ มันน่าจะไม่ใส่ safe นะครับโอเคไหนเดี๋ยววะไม่เห็นเอ้ยเตาเทคนสวยเราก็ได้เตาเทครับหวานเจี๊ยบไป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 มันเก็บไม่ทันครับทุกคน
ไม่ทันไม่ทัน ยัด safe ละ
อุ้ยสวยโอ้โหดูดิดวงดีขนาดไหนทุกคนต้นเกมผมก็ได้เตาเทแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วสวยเลย
ไปแล้วจ้าสวยเลยวันนี้
ติดบั๊กตายจะรั่ว
จากที่พวกผมได้เตาเททีครับก็ได้ไปเก็บบ้านเรียบร้อยก็เรียนเรียบร้อยครับแล้วก็ให้เตาเทต่างชาติไปอันนึงครับต่างชาติก็เป็นต่างชาติที่ผมรู้จักนะครับแล้วก็
ไหนอ่ะ ขึ้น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 
มีตำนานสองตัวอยู่ข้างในนี้ครับ
ข้างในข้างใน
บอกเลยว่าไม่รอดแน่ นี่หัวคมๆ โอ้โหเรามีสองตัวหลบนั้นด้วยนี่เราก็โดนพี่ตะบีเก็บไปสองนะ จีครับ โอเคแล้วของพวกเขาเนี่ยก็มีแต่ลูซี่ครับแล้วก็เป็นปืนที่พวกผมให้ไปแหละครับไปต่อยอดครับ <laughs> แต่พี่ตะบีก็ยิงเลยอย่างนี้ครับ ไปแล้วเก็บของก็ไปต่อครับ
ยิงทิ้งหมดอะ
ตอนนี้ผมก็มาแอร์ครับแล้วก็ตอนนี้มันไม่มีใครมาชิงแอร์นะครับก็พวกผมคุมเซิร์ฟตอนนี้ ไปเดี๋ยวเราเปิดแอร์กันครับเรามาท่องนะโมสามจบกันครับว่าเราจะได้เออหรือเปล่านะครับได้สกามากเลยนะโมนะโมนะโมสามจบนะครับนี่นี่นี่ก็ยอดคารวะคารวะขอสกานะครับ
แล้ว
โอ้โหเราไม่ได้สกาครับ <laughs> ได้เลยว่าเดียวจบเลย ตอนนี้พวกผมก็มาหายิงฮอกันครับฮอก็ได้ใกล้แตกครับนะครับนี่ยิงเกินอุ้ยอุ้ยลูกบ้องอุ้ย
ปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บ
โอเคครับฮอก็แตกที่เรียบร้อยนะครับไปจากที่เรายิงฮอแตกเสร็จเราจะไปแคะบ้านกันครับ ตอนนี้พวกผมก็พร้อมที่จะแคะบ้านเรียบร้อยแล้วครับแล้วคนที่ได้แคะบ้านนะครับเป็นพี่สิบบาทนะครับ เพราะว่าพี่สิบบาทเนี่ยแคะห้านะครับก็คือไม่รู้แคะห้าความหมายคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าตอนแกแคะแรงจริงครับน่าจะแคะประตูเหล็กนะครับน่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือเปล่านะครับประตูเหล็กเนี่ย แรงจัดเลยพี่พี่สิบบาทนะครับตอนแรกพี่ตาบีแกก็ยังไม่ถึงนั่นนะครับเพราะว่าแกไม่ได้จับสัตว์ตัวที่ว่าแคะแรงนะเพราะมันหายากนะครับ นะครับมันอยู่ที่สัตว์ด้วยครับมันก็อยู่ที่พรส่วนหนึ่งแต่ว่าอยู่ที่สัตว์มากกว่านะครับ
ม้าไปไหนอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอพี่ตาบีเนี่ยเอ้ยไม่ใช่รอพี่สิบบาทเราแคะก่อนครับ ตอนนี้ก็แตกแล้วครับบนเพดานเดียวเพดานเดียวสวยแล้วก็ร่วงโอ้โหบ้านนี้แค่ง่ายจัดเลย
โอ้โห
นี่ยิงเตาครับเดี๋ยวเราไปดูของกันครับว่ามีอะไร โอ้โหของนี้ก็เยอะโอ้โหดูกล่องนี้ดิโอ้โหการ์ดม่วงอย่างเยอะเลย
บิวเลยวางบิวเลย
ดูนี่ดิโอ้โหกำมะถัน
แป๊บนึงแป๊บนึงขอวางบิวก่อน
สวยดูของนี้ก่อนโอ้โห แร่เยอะมากเลยคุณดูโอ้โห อู้
ไอ้ยังเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บนะ
อู้ อู้ อู้รวยรวยรวยโอ้โหนี่ไงครับบ้านคู่หลีผมครับผมบอกเลยเรามันขึ้นปกแน่นอนครับ
เอ้าใครวางบิวเนี่ย บิวไหนวะ
นี่โอ้โห
ไอ้แค่ติดบิวผิดบัง
เยอะ เยอะโอ้โหอาหารเป็นล้านครับทุกคนดูของดิโอ้โห แค่บ้านมันผมจัดเลย เดี๋ยวผมวางบิวก่อนนะผมมีบิวอยู่ นี่เราวางบิวแป๊บนึงป้องกันไว้นี่เดี๋ยวเราไปดูของกันนะทุกคนบอกเลย อี พี นี้ผม รวยรวย รวยแตกโป้งนะครับแล้วก็แชร์บิวให้พี่พี่ตาบีแล้วก็แชร์บิวให้พี่สิบบาทก่อนครับ โอเคแต่จะไปดูของกันตรงนี้มีอะไรมั่งผมอยากรู้ตรงนี้ป่ะ ไฮพันหรือเปล่าขอไฮพันหนึ่งนะเขามีไฮพันหนึ่งบาทเจี๊ยบเลยเนี่ยทุกคน จะดูไฮก่อนโอ้โหเหล็กโคตรเยอะโอ้โหไฮพันหนึ่งด้วยโอ้โห โอ้พระเจ้าจอดโอ้ พระเจ้าโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้แจ๋วระเบิดอู้อู้โอ้โหเราสามารถแคสบ้านได้ต่อเลยเนี่ย ได้ฟ้าเก้าสิบอันก็มีที่แคสด้วยในบ้านมัน ผมบอกเลยว่ามันร้องแน่นะครับโอเคเดี๋ยวเคลียร์ของแค่นี้พอครับเดี๋ยวกลของกันดีกว่านะทุกคน ทุกคนดูดิมันมาช้าเกินนะมันโดนผมเลดบ้านเรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่ครับหวานเจี๊ยบนะครับนี่ผมบอกเลยครับว่าผมไม่ต้องมีระเบิดก็ได้ครับมีแค่ไม้แคะพรแคะก็พอใจแล้วครับนี่เติบโตครับดูดิ นี่โอ้โหโอ้โหยังรวยเลยครับยังรวยยังรวยเลยยังรวยเดี๋ยวเลยทุกคนเดี๋ยวผมพาดูของกันนะครับของผมเพียบเลย คนดูของดูกล่องเลยแรกนี่ดิโอ้โหกำมะถันปกคลิปสวยมากเลยได้ผมขาวเลยนะโอ้โหปืนโอ้โหเป็นล้านนะทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้ว่าของพวกผมเลยบ้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือของเต็มมากครับไม่รู้จะไปเก็บที่ไหนนะครับ <laughs> นอกจากจะทยอยของเอาไปเผาไว้นู่นไปนี่ครับไปเดี๋ยวเราไปแคร์บ้านหลังที่สองกันนะครับที่มันอยู่ข้างๆบ้านมันนะครับหลังสุดท้ายนะครับไม่รู้จะรวยหรือเปล่าเราไปดูกันครับ ขอแค่กำมะถันจุกๆแค่นั้นก็พอครับทุกคน
ดูมันดิมันมันกันได้ไหม
นี่ครับหลังสุดท้ายที่ผมจะแชร์ครับคือหลังนี้นะครับแต่ผมขอขอบพวกผมเนี่ยใช้เวลารอบป้อมเอ่อลูกซองก่อนนะครับแล้วก็ป้อมลูกซองมันโคตรแรงเนี่ยแล้วมัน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 ใส่พรป้อมมาด้วยครับเนี่ยผมก็อยากรู้ว่ามันใส่ป้อมพรอะไรวะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ก็เคยถามพวกพี่พวกพี่ทีมผมแล้วครับแต่ว่ายังไม่เคยได้ลองใส่ทีนะครับ ไปเดี๋ยวเรารอแค่บ้านกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะแตกแล้วครับเหลือ
มันมีเตาแล้ว
ประมาณสามรอบเปล่าหนึ่ง สอง สามสวยเดี๋ยวมาดูของกันครับโอ้โหเฮ้ยกล่องนี้ก็เยอะโอ้โหดูดิคำมันเน้นโอ้โหท่ออะไร ป๊อปลูกซอง เยอะเหมือนกันเนี่ยดูกล่องนี้โอ้โหกำมะถันกำมะถันหมื่นหนึ่ง
โอ้
กำมะถันหมื่นหนึ่งทุกคนโอ้โห
นะ โอ้
ของเยอะมากเลยกำมะถันหมื่นหนึ่ง
เนี่ยมีแต่คนรวยๆจะรั่ว
โอ้ นี่ยิงเลยยิงเลยนี่รวยจัดเลย
เก็บเดี๋ยวพี่เก็บ
ดูดิโอ้โหผมพากันลงกันแป๊บเดียวเติบโตเลยทุกคนดูโอ้โหเก็บเก็บเก็บเศษเหล็กด้วย
เนี่
เก็บเศษเหล็กไปนี่ยิงกล่องเลยเดี๋ยวมาดูของนี้กัน
ยรวยจัด
ของนี้โอ้โหเหล็ก เหล็กพอเยอะครับสวยโอ้โห เหล็กเพียบ เหล็กเพียบ
Nice.
โอ้โห
นะ
โอ้โห แจ๋ว
โอ้โห
บานโอ้ไปจะเราขนของครับจังหวะนี้เติบ
Please turn on voice chat.
โอ้โห
โต เป็นไงบ้างทุกคนตอนนี้ผมก็ได้จับอยู่บ้านแล้วขนของร้อยแล้วทาดูของกันครับของก็ประมาณนี้เลยเยอะเลยครับก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ของจัง กระแส
subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับมาใครที่ชอบสายแบบแคะบ้านอย่างนี้นะครับก็มาดูที่ช่องผมได้เลยนะครับขอบคุณมากทุกคนที่มารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์อีกทีนึงนะครับช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับก็ ของเต็มเซตเต็มนะครับดูใช้เวลาลงแค่ผมลงแต่ตอนสามทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนใช้เวลาสี่ชั่วโมงครับ